สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donuts Coffee and Donut Deutsche Bahn การรถไฟแห่งประเทศเยอรมนี ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเยอรมนี ดอท เน็ต Debut X Infinite Multiplicity ดับเบิลยู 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 ดอท เดบิวต์ เอ็กซ์ ดอท คอม สายการบินกาตาร์แอร์เวย์ ส้มสีเลือดมีถิ่นกำเนิดจากประเทศอิตาลีทางใต้ ปลูกกันมากแถบเมืองนาโปลีและปอมเปอี แคว้นกัมปาเนีย ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส้มสีเลือดนั้นมีผลขนาดย่อม ไม่นิยมปอกเปลือกรับประทาน เพราะเปลือกหนาปอกยาก จึงนิยมคั้นสดๆ ดื่มในยามเช้าพร้อมกับมื้ออาหาร หรือในยามแดดร้อนช่วยแก้กระหายได้ดี ส้มสีเลือดมีรสชาติที่เปรี้ยวอมหวาน กลิ่นหอม เหตุผลที่ส้มสีเลือดมีสีดั่งเลือดนั้น เพราะมีแอนโทไซยานิน ซึ่งมีอยู่มาก ต่างจากผลส้มทั่วๆไป ทำให้มีประโยชน์ต่อร่างกายสูง
เดี๋ยวเป้จะพาไปชมโรงอาบน้ำโบราณของชาวเมืองปอมเปอีกันครับ ตามมาฮะ มาถึงแล้วนะครับโรงอาบน้ำครับ ชาวเมืองปอมเปอีก็เหมือนกับชาวเมืองโรมันอื่นๆโดยทั่วๆไปนะครับที่ชอบนิยมอาบน้ำแล้วก็โรงอาบน้ำของเขาเนี่ยครับนะต้องแยกโรงอาบน้ำชายและหญิงครับ ในห้องนี้จะเป็นโรงอาบน้ำผู้ชายครับ บนฝ้าเพดานนะครับก็จะมีการแกะสลักลวดลายอันสวยงามก็จะเป็นรูปเหล่าบรรดาพวกเทพเจ้าพวกเหล่านางฟ้า รวมทั้งฝาผนังครับก็ยังมีการ เขียนสีเฟสโก้นะครับแต่การเขียนสีเฟสโก้ก็คือต้องเขียนในขณะที่ปูนยังเปียกอยู่เพื่อที่จะให้เนื้อสีนะครับนะมันถูกดูดซึมซับแล้วก็ติดคงทนยาวนานเป็นพันๆปีเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นซากของชาวเมืองปอมเปอีโบราณครับนะที่เสียชีวิตไปในระหว่างการระเบิดของภูเขาไฟวิสุเวียสครับเมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้วครับ นครปอมเปอีเป็นนครโบราณครับซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุมากกว่า สองพันแปดร้อย ปี โดยเริ่มจากเป็นชุมชนเล็กๆกลางท้องไร่ท้องนาอาศัยโดยพวกชาวอิตาคัน หลังจากนั้นครับชุมชนนี้ ได้เข้าสู่ในระบบของอาณาจักรโรมันมีการพัฒนาในเรื่องของการค้าขายชุมชนก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับหลังจากนั้นนครปอมเปอีเป็นนครที่มีความสำคัญทางด้านการค้าขายทางภาคใต้ของอาณาจักรโรมันมีการสร้างบ้านเรือนที่แข็งแรงมีการสร้างวิหารที่บูชาเทพเจ้ามีการสร้างโรงละครโรงอาบน้ำแม้กระทั่งหอนางโรมไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เดินทางมาติดต่อค้าขายในนครปอมเปอีในเวลานั้นครับ ในเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปีคริสต์ศักราช เจ็ดสิบเก้า ครับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับภูเขาไฟวิสุเวียสได้พ่นลาวาและเถ้าถ่านลงมากบทับเมืองปอมเปอีและก็เมืองเล็กๆบริเวณใกล้เคียงกันทำให้เมืองปอมเปอีครับที่เป็นเมืองที่สวยงามมีความเจริญทางด้านการค้าขาย จมใต้เถ้าถ่านกองลาวา ซึ่งมีความหนาถึงหกเมตรด้วยกันเลยครับ นครปอมเปอีได้จมหายสาบสูญไปร่วมประมาณพันกว่าปี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด มีนักโบราณคดีชาวอิตาลีครับชื่อว่าจูฟิเป้ ฟิโอเลลีครับ ได้มาค้นพบเมืองปอมเปอีโดยการขุดทีละเล็กทีละน้อยครับจนกระทั่งในปัจจุบันทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองปอมเปอี ตราบจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ
ขอขอบคุณกับการเดินทางโดยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์
Qatar Airways, world's five-star airline.